ไม่ใช่คอนเซปต์แล้วนะครับ อันนี้คือของจริงนะครับอันเนี้ยชุดน้ำตัวใหม่ ปีที่แล้วว่าเห็น แต่ปีที่แล้วมันยังยึกยึกยือยืองงงเก้เก้กังกังอยู่เลยว่า จะทำไหมหรือไม่ทำและหน้าตาออกมาเป็นยังไง ตอนนี้จบแล้วและบอกว่าตัวที่เป็น demo sample ถึงไทยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูกัน แต่เขาบอกว่าขอพี่ไอซ์ว่าห้ามรื้อ
Okay.
อย่าเพิ่งรื้อ เนี่ยลองดูใกล้ๆนะ มันเป็น panoramic panorama view ฝั่งนี้คุณก็จะเห็นว่ามีจอ มองฝั่งนี้ข้างๆเข้ามา คุณก็ยังเห็นจออยู่ และสายครับ ท่อยางครับขึ้นตรงนี้เลย แล้ว fitting อยู่ตรงนี้เลยนี่ ข้างบน ส่วนตัวผมมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ดีกับไม่ดี ดีคืออะไรสายสั้น ไม่ดีคืออะไร แม่งติดตรงนี้เละเทะไปหมด มันจะแบบขดอยู่ตรงนี้ เพราะตรงเนี้ยของเดิมมันจะมีพวก พี ดับเบิลยู เอ็ม ใช่ป่ะปลั๊กไฟเลี้ยงปั๊มพัดลมนู่นนี่นั่นมันอยู่ตรงนี้ แล้วเนี่ยแม่งขึ้นตรงนี้เลย เข้าหม้อน้ำตรงนี้เลย ส่วน sizing ของมันนะครับ จะมี สอง ตอน สาม ตอน หรือว่า สี่สองศูนย์ไหมอะไรยังไง ยังไม่รู้ยังไม่ได้บอกนะครับ แต่ตัวที่ถึงไทยเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูเร็วๆนี้หลัง Computex เดี๋ยวเจอกัน ส่วนการ์ดจอ
Okay.
อ่ะ การ์ดจอมันคือ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ที่เป็น BTF และ BTF ตอนนี้มันเป็น generation ใหม่ มันไม่ใช่เวอร์ชันเดิมแล้วคำว่า BTF ก่อนหน้านี้นะครับ ไอ้ตรง slot adapter power เนี่ย มันจะยื่นลงมานะครับ มันจะใช้ได้กับเฉพาะเมนบอร์ดที่เป็น BTF ของ ASUS รุ่นแรกเท่านั้น แต่พอเป็นตัวนี้ คุณไม่ต้องใช้บอร์ด BTF คุณก็ใช้การ์ดจอ BTF ได้ เพราะเขามี power adapter นี่สองคูณหก มาให้ด้วย ใช้กับบอร์ดที่ไม่ใช่ BTF ก็ได้ และที่สำคัญคือ BTF รุ่นเก่าก็ยังใช้ได้ เพราะเขามี High Power Adapter นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่มันจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้เสียบ ใช้กับ BTF แบบเดิมของเมนบอร์ด BTF รุ่นเก่า แต่ถ้าเกิดว่ามันเว้าหลบเข้าไปแบบนี้คือบอร์ด BTF รุ่นใหม่ เอาว่ะ แม่งปกติ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ Athlon เดิมๆ แม่งก็แพงอยู่แล้ว นึกออกฮะ แล้วเนี่ยแม่ง BTF ชิบหายแสนห้าแสนหกมีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อยขั้นต่ำ